หยาดน้ำฝนชโลมลาจากฟ้าหลัง ฤดูดังน้ำพระทัยอัน
ทุกข์อันเกิดจากความยากจนแร้นแค้นของราษฎร คือโจทย์ที่อยู่ในพระราชฤทัยของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ดังนั้นพระองค์จึงได้ทรงมุ่งมั่นหาหนทางเพื่อแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนมาโดยตลอด พระองค์ได้ทรงจัดตั้งโครงการในเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นมากมาย เพื่อรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของผืนป่าเมืองไทย ในขณะเดียวกันทรงมุ่งพัฒนาการทำเกษตรกรรมที่เหมาะสมกับพื้นที่ ดังที่ได้ทรงจัดตั้งสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงขึ้นในภาคเหนือ เพื่อให้ราษฎรเข้ามาเรียนรู้ และสร้างแหล่งอาหารอันอุดมสมบูรณ์ให้แก่ชุมชน จนนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ใจ เมื่อได้ยนต์แหล่งอาหาร
และนี่คือโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านห้วยแม่เกียง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เดิมเป็นผืนป่าที่ชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอแดง เคยใช้เป็นถิ่นพักพิง จนกลายเป็นผืนดินเสื่อมโทรม ผืนป่าถูกบุกรุกแผ้วถาง เพื่อทำไร่เลื่อนลอย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้ทรงช่วยเหลือด้วยการพระราชทานพระราชดำริ ให้จัดตั้งเป็นโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ บ้านห้วยแม่เกียงขึ้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พร้อมกับได้มีพระราชดำริในครั้งนั้นว่า ให้จัดตั้งเป็นสถานีเกษตรที่สูง เพื่อเป็นวิทยาลัยชาวบ้าน การทำอย่างนี้ช่วยรักษาป่า ช่วยราษฎร และสร้างแหล่งอาหาร ให้รับนักเกษตรที่จบการศึกษาใหม่มาช่วยทำงาน ซึ่งต้องพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยผู้ที่ไม่มีงานทำ เป็นการให้โอกาสผู้จบใหม่ได้มีงานทำ จากพระราชดำรัสในครั้งนั้น ได้นำไปสู่การดำเนินงาน พัฒนาการเกษตรที่สูงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยได้รับสนองพระราชดำริ ดำเนินการเพื่อเป็นแหล่งส่งเสริมความรู้ด้านเกษตรบนพื้นที่สูง ให้กับราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอแดง ยี่สิบเก้า ครอบครัว ได้เรียนรู้การปลูกพืชผักไม้ผลเมืองหนาว เกษตรกรรมแผนใหม่อย่างถูกวิธี พร้อมขั้นตอนวิธีการแปรรูปผลผลิต เป็นผลิตภัณฑ์ปลอดสารเคมี จากต้นทางถึงผู้บริโภค
ไม่มีจน
ข้าว ผัก ผลไม้ และผลิตภัณฑ์นานาชนิดที่เห็นนี้ ล้วนเป็นผลผลิตจากสถานีพัฒนาเกษตรที่สูง ที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงส่งเสริมและช่วยเหลือในด้านการตลาด โดยนำมาจำหน่ายให้คนกรุงเทพเลือกซื้อ และบริโภคอาหารสด สะอาด ถูกหลักโภชนาการ ในเวลาเดียวกัน ก็ทำให้ชาวกรุงเทพได้มีส่วนช่วยเหลือชาวชนบท
ถ้าคือผู้สู้พิทักษ์รักชาติ
วันนี้โครงการพัฒนาเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ จึงเปรียบเสมือนธงชัยที่กำลังโบกพริ้วไสวประกาศความสำเร็จบนยอดดอย ที่สำคัญ แนวพระราชดำริทรงปลูกป่า พร้อมกับการปลูกสร้างชีวิต คือต้นแบบการพัฒนาการเกษตรบนพื้นที่สูง
ช่วงนี้มันได้ทำงานเกษตรดีดีใจมากครับ ตอนที่ไม่ได้ทำงานเกษตรนี่ลำบาก
แต่ก่อนนี้เงินใช้มันมีครับตอนนี้มันมันยากโครงการนี้เงินใช้ครับ
ผมขอบคุณมันมาช่วยเหลือ หมู่
พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงรับเด็กน้อยจากแม่มาทรงอุ้มไว้ในอ้อมพระกรก่อนส่งเด็กให้แพทย์หลวงตรวจรักษาหรือพระฉายาลักษณ์ที่ทรงช่วยแพทย์หลวงหยอดตาให้คนไข้ตลอดจนพระฉายาลักษณ์ที่ทรงจูงหญิงชราไปพบแพทย์หลวงเป็นภาพที่ข้าราชบริพารผู้ตามเสด็จและเหล่าราษฎรที่มารอรับเสด็จเห็นจนเจนตาจนกล่าวกันว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นพระราชินีทรงมีน้ำพระราชฤทัยอ่อนโยนและทรงมีพระเมตตาหยดเปี่ยมล้นยากที่จะหาพระราชินีพระองค์ใดเสมอเหมือน เหล่าราษฎรทั่วทุกท้องถิ่นไทยจึงต่างเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่าพระองค์ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินเปรียบเสมือนหยาดน้ำฝนที่โปรยปรายความชุ่มชื้นเย็นฉ่ำแก่ราษฎรผู้ยากไร้ทั่วทั้งประเทศอีกทั้งทุกสุขที่อยู่ในใจของเหล่าราษฎรเหล่านั้นพระองค์ก็ทรงพร้อมที่จะทรงรับฟังและพระราชทานความช่วยเหลือโดยไม่ทรงเลือกชนชั้นเชื้อชาติและศาสนาใด
แสนสุขใจ เมื่อได้ยนต์
ดังนั้นในห้วงของการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในภูมิภาคต่างๆของประเทศ ก็ยิ่งทำให้พระองค์ทรงทราบถึงอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของราษฎรซึ่งอยู่ห่างไกลโรงพยาบาลและไม่มีผู้ช่วยเหลือดูแล ให้ได้รับการรักษาพยาบาลอย่างถูกต้อง พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือ ซึ่งนอกจากจะโปรดให้แพทย์หลวงที่ตามเสด็จพระราชดำเนินตรวจดูอาการแล้วยังโปรดให้กองราชเลขานุการในพระองค์ได้ทำการติดต่อครอบครัวผู้ป่วยสอบถามถึงความเป็นอยู่และความสมัครใจ ในการที่จะได้รับการรักษาพยาบาลโดยที่จะต้องทิ้งบ้านทิ้งครอบครัวชั่วระยะเวลาหนึ่ง หากผู้ป่วยและครอบครัวเต็มใจจะรับการรักษากองราชเลขานุการในพระองค์ก็จะทำการประสานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อดำเนินการรับผู้ป่วยมารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลทั้งในส่วนภูมิภาคและในกรุงเทพมหานคร โดยทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานทั้งค่าพาหนะค่ารักษาพยาบาลและระหว่างคนไข้ที่อยู่ในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เหล่าข้าราชบริพารไปเยี่ยมเยียนเพื่อไต่ถามทุกข์สุขอยู่เสมอ และถึงแม้เมื่อคนไข้หายป่วยและเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ยังทรงติดตามสอบถามถึงสภาพความเป็นอยู่อย่างต่อเนื่อง
ไม่งั้นผมก็ตื้นตันใจที่สุดครับ
ร้องไห้เลย
ผมก็ร้องไห้ผมก็ยกมือขึ้นท่วมหัวเลยครับ
อืม
ว่าเออสมเด็จพระเจ้าคนได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเบื้องนี้ครับ ผมก็ผมก็ดีใจหลายที่มีเพิ่นแล้วก็มีพ่อหลวงแม่หลวงนี่มาหยิบยื่นมาช่วยทั้งครอบครัวทั้งลูกทั้งอะไรผม ครับแล้วก็ลูกผมกับคนก็รับ ไปเลี้ยงอีกคนหนึ่งครับ
ดุจพระองค์ทรงมอบให้ไปจากฟ้า
และยิ่งคราวใดที่จรัสกลิ่นพรมภูได้นึกย้อนถึงเหตุการณ์เมื่อครั้งอดีตที่ตนต้องประสบอุบัติเหตุจากการขับขี่รถจักรยานยนต์จนทำให้เป็นอัมพาตเดินเหินไม่ได้ หากแต่ด้วยน้ำพระราชฤทัยแห่งพระเมตตาจากองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจึงทำให้วันนี้เขาสามารถกลับมามีชีวิตใหม่ พระองค์จะเป็นดั่งพระผู้พระราชทานแสงสว่างให้กับเขาและครอบครัวได้กลับมามีความหวังในการดำเนินชีวิตต่อไป
เพราะว่าครอบครัวของหนูก็แต่ก่อนจากคนที่ไม่มีอะไรเลยจากสีหน้าอันไม่มีอะไรเลยแต่ตอนนี้พออยู่พอกินลูกต่อไปนี่ก็ลูกก็ให้คุณแม่นี่หายหายหมดห่วงแล้วกับครอบครัวของหนูเพราะว่าสามีของหนูประสบอุบัติเหตุเมื่อปีสี่หกที่คุณแม่ ได้อันมีสวนีอันให้อันเจ้าหน้าที่โครงการมาพาสามีของหนูไปรักษา แต่ตอนนี้ก็รักษาหายเป็นปกติแล้วรักสมเด็จแม่ที่สุดครอบครัวหนูซึ่งครอบครัวปฏิญาณตนไว้แล้วว่าถ้าชาตินี้ พวกหนูกับครอบครัวมีโอกาสที่จะได้ตอบบุญแทนคุณของสมเด็จแม่พวกลูกก็สิบ่ลังเลใจเลยสิตอบแทนในณที่นั่นด้วยแต่ในขณะนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากขอวิงวอนขอสมเด็จแม่นี่เสด็จมาภูพานนี้